Nuckelavee เป็นภูตในนิทานพื้นบ้านของชาวออคเดียนในสกอตแลนด์ มันมีรูปร่างเหมือนม้าที่มีขาเป็นครีบเหมือนปลา มีดวงตาเรืองแสงสีแดงดวงเดียวอยู่กลางหน้าผาก บางก็บอกว่านอกจากมีรูปร่างเป็นม้าแล้ว บนหลังยังมีส่วนศีรษะและลำตัวของมนุษย์งอกออกมาอีกด้วย และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ ตลอดทั้งตัวของมันจะไม่มีผิวหนังปกคลุมเลย ทำให้สามารถมองเห็นกล้ามเนื้อแดงๆ เส้นเลือดต่างๆ อย่างน่ากลัว มันมีความสูงเกือบ สาม เมตร และมักจะอยู่ตามชายทะเล แต่ในช่วงฤดูร้อนมันจะถูกกักขังไว้ในส่วนลึกของมหาสมุทร โดยเทพมารดาแห่งทะเล มันเป็นภูตที่มีพลังชั่วร้ายอย่างมหาศาล ลมหายใจของมันเป็นพิษทำให้พืชผลแห้งเหี่ยว ก่อให้เกิดความแห้งแล้งและโรคระบาดทั้งในปศุสัตว์และมนุษย์ มันไม่ชอบน้ำจืด ดังนั้นถ้าถูกมันไล่ล่าต้องข้ามลำธารไปเพื่อหยุดไม่ให้มันไล่ตาม และมันจะไม่ขึ้นฝั่งมาตอนฝนตกอีกด้วย